สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาประกอบชั้นราวแขวนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็เป็นราวสามชั้นเนาะ แล้วก็มีที่เก็บของด้วยนี่นะครับ อันนี้ไว้เก็บเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีชั้นล่าง ชั้นล่างไว้ใส่ตะกร้าผ้า นี่นะครับ นี่ ราวนี้ได้มาจากโฮมโปรนะครับ ราวตัวนี้เราได้มาในราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปชมวิธีการประกอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบตู้เสื้อราวแขวนชั้นวางบวกตะแกรงนะครับ นี่รูปภาพประมาณนี้นะ ยี่ห้อพริมปะเราซื้อมาจากโฮมโปรนะครับ มันจะเป็น part นี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้า ขนาดกว้าง เก้าสิบ เซน ยาว สี่สิบห้า เซน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับ สีขาว โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
ยะยะไม่ได้แล้ว
แกะเลยเป้งนี่ เดี๋ยวมาดูข้างใน สีขาวจั๊วะเลย
จะมีอะไรบ้าง
นี่
มีตะแกรงวนครับ มีอะไรมั่ง
ครับ มีตะแกรง
ก็มีเสา
เสา อ่า
ก็มีตะแกรงอีก
อันนี้จะเป็นเหล็กท่อนกลม แดงเป็น เขาจะใส่ซองมานะ สี ไม่ใส่ถุงสีขาว
สีเขียว
อันนี้สีเขียว
อันนี้ก็ตะแกร
อันนี้ตะแกรงอันยาว
งนะคะมาดูนี่มันเล็กเด็ก
แล้วก็จะมีชั้นวาง หนึ่ง สอง สามอัน
แม่ครับแม่มีน็อตเหรอ
น่า
ครับตั้งแม่
นี่ชั้นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ ส่วนประกอบของเขาก็จะมีตะแกรงเนี่ย A นี่นะ ตะแกรง A สามชิ้น นี่นะ ตะแกรง A เหมือนกันทุกอันเลย สามชิ้น แล้วก็มีเหล็ก เหล็กตรงนี้ หรือตรงนี้นะ หนึ่งชิ้น คือเหล็กที่อยู่ตรงกลางข้างใน จะถุงสีเขียวนะครับ เหล็กตรงนี้จะสังเกตได้ว่าตรงหัวสองฝั่งจะมีรูขันเกลียว นี่รูสองฝั่งจะมีรูขันเกลียว ส่วนตรงนี้ ตรงนี้สี่ชิ้น ตรงนี้สี่ชิ้นเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเสาข้างบนตัวนี้ ตรงนี้นะครับ
เห็นไหมมันระบายสี
ตรงนี้นะสี่ชิ้นจะเป็นตรงนี้ สังเกตมันแตกแตกต่างกับอันนี้ตรงที่ว่าอันนี้มันจะไม่มีร่องตรงนี้ อันเนี้ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นเหล็ก
เฮ้ย
จะเป็นถุงสีขาว
มันจะไม่เหลือ
เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมมันจะมีมันจะมีป้องแล้ว ตรงนี้ มันจะเป็นที่ใส่น็อต ใส่น็อตสำหรับ เอาลูกยาง ตรงนี้จะเป็นใส่ลูกยางเวลาตั้ง
ว้าวมันตาย
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูโบโบ กลมๆกลมๆนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นเกลียวใน เป็นเกลียวใน
ต้องดีเนาะ
เอาไว้สำหรับต่อ ต่อกับสีเขียว แล้วจะมีตรงนี้เป็นข้อต่อ นี่เป็นข้อต่อ
แล้วโอ้ย
เห็นไหม
ตา
นี่อันนี้ใส่ข้างล่าง ใส่ข้างล่างที่ มันยืนอยู่กับพื้น อันนี้เป็นข้อต่อ แกะให้ดูเลย นี่ อันนี้เป็นข้อต่อ เป็นข้อต่อตรงนี้ อันนี้ท่อนสีถุงสีขาวอันนี้ถุงสีเขียวข้อต่อนี้คือต่อถุงท่อนสีขาวสีขาวกับสีเขียวอยู่ตรงนี้ส่วนอันนี้ จะอยู่ข้างล่างเห็นไหม จะอยู่ข้างล่างถุงสีขาว เห็นไหมอันนี้เป็นข้อต่อ อันนี้ถุงสีขาวนะ จะอยู่อย่างนี้ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เป็นที่ใส่น็อตอย่างเงี้ย ป้องกันพื้นเป็นรอย ใส่ให้ดูหนึ่งอันก่อนนะ เอาไว้ปรับระดับความสูงความต่ำด้วยเนี่ย เราก็มาดูถุงสีเขียว นะครับถุงสีเขียว ถุงสีเขียว ฝั่งนี้นี่ถุงสีเขียวฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งมันจะมีเกลียว มีเกลียวก็จะต่อกันตรงนี้นะครับกับถุงสีขาวนี่ต่อกันอย่างนี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งเป็นด้านบนสุด ด้านบนสุดมันจะไม่มีเกลียว เห็นไหมมันจะไม่มีเกลียว ด้านที่ไม่มีเกลียวเราก็ใส่ ตรงนี้ นี่อันนี้ยัดเข้าไป นี่ เป็นการเก็บเพื่อความสวยงาม อันนี้สีดำ สีดำคือตรงนี้ เอาไว้ นี่นะครับสีดำ อันนี้คือ ตัวที่สอดตรงนี้ เวลาประกอบก็จะมีนี่ มีร่องของมัน มันจะเป็นออกแนว taper นะ อ่า เป็น taper ข้างนี้ตรง ตรงเนี้ยจะเล็ก อันนี้จะ อันนี้จะ โต นะ เวลาใส่ เราก็ใส่อย่างนี้ เอาอันเล็กไว้หันขึ้นบน มันจะมีลูกศรอยู่ นี่จะมีลูกศรชี้ขึ้นบน
โอเคต้องรับอยู่ โอ้โห
เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้ มันก็จะมี ร่อง ร่องเล็กๆตรงเนี้ย เอาไว้ใส่ตรงนี้ เอาไว้ไม่ให้มันลื่น
แม่ แม่พลังเยอะ
นี่
แม่พลังนอน โคจัง
เดี๋ยวเอารูนี้ดีกว่า
ขอบแล้ว
โอเคเนาะ นี่ก็ไม่ลื่นละ เพราะมันมีร่องอยู่ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นตรงนี้ นี่นะฮะ เอาไว้ยึดทำเป็นราว อ่า หลักๆก็จะประมาณนี้แหละ ที่เหลือก็ตามรูปเลย กิฟ กิฟ สีขาวตรงนี้ก็คือ อันนี้ นี่จะมีแปดอัน แล้วก็มีตัวนี้ อยู่นี่นะฮะ นี่มีเยอะหน่อย แปดอันเหมือนกัน
ตรงนี้
อันนี้ก็แปดอัน
ตรงนี้
เดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลย
ทำไมออกบอก
อ่ะ เดี๋ยวเราใส่สีขาวก่อน
ทำไม่ได้ ใส่ด้วย ฟองลองลาง เฮ้ยพ่ออยู่นี่ก่อน ได้แล้ว
นี่ตั้ง นี่
ก็ยก
เหยียบได้แข็งแรง
ย่า ลง
ต่อไปเราก็จะใส่ชั้นที่สอง
เหลือนิดเดียว โอ้
สูงไป อ้าวใส่
เข้าไหม ว้า
เอาดูสิเข้ากันไหม
เท่ากัน เกี่ยวไหม
ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วสองชั้น แข็งมาก
หนูยังนั่งขึ้นไปได้เลย
ใช่ อันนี้ที่เราใส่ไปแล้วนะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็ใส่
สีเขียว
สีเขียว มา สีเขียวเราใส่อ่ะจับ
อย่า
สีเขียวดูนะอันนี้มันไม่มีเกลียวเอานี้ใส่
ข้างนี้เหรอ
อันนั้นมีเกลียว
ใช่ใส่ที่
เอาจับไว้ก่อน ที่ไม่มีเกลียวเราใส่นี่
สีดำหนูขอใส่สีดำ
สีดำ โอเค
อย่า
ใส่เอาฝั่งที่ไม่มีสีดำนะ ที่มีสีดำ เราฝั่งที่ไม่มีสีดำนี่ต่อเข้าไปนี่
ใส่ออก ใส่เข้าไปได้ พ่อดูสิ
ไหนดูสิเออ
อย่า
โอเค
จุ่มมากๆ
แล้วก็ใส่อันนี้
สีดำมันจะมีลาย
สีดำ
ลาย
นี่
นี่ไงพ่อมันมีลายข้างข้างข้างบนอ่ะ
ใช่
ก็คือ
เดี๋ยวเราเอาไว้ เหลือไว้หนึ่งร่อง นี่
โอ้
ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย
ว้าว
เฮ้
ได้แล้ว
มันโยกเยกเดี๋ยวเราก็ไปปรับน็อตข้างล่างเอา เหลือสองอันเหลือหนึ่งคู่นะครับ เผื่อแล้วมั้งอันนี้เราก็ เก็บไว้
เก็บไว้
ใส่ไว้เฉยๆนี่แหละ เผื่อ
เผื่อเผื่อใช้
ใช่เผื่อมันมีอันไหนแตก ต่อไป
ทำอะไรอีก
ก็จะมีอย่างนี้
ขอดูหน่อย
นี่นี่นี่
โอเค
อันนี้ก็จะใส่กับ สีเขียวอันนี้ที่เขาแถมมาอันเดียว สังเกตดู อันนี้มันจะมีรู แบบนี้เอาไว้ใส่น็อต สีดำแบบนี้ มันจะมีทั้งสองฝั่งเลย นี่เห็นไหม เราก็ประกอบ แขวนข้างบน
อันนี้เป็นที่ตาก
ตอนนี้ยังไม่แน่นแล้วก็ ใส่
ข้างที่ไม่แน่นแล้วเราก็ขันไปเลย
แล้วก็ขัน นี่ โอเค ได้เสร็จแล้ว
เหลืออีกนิดหน่อย
อ่ะ แต่อันนี้ก็ใส่ ตรงนี้
ตรงไหนไม่
ตรงนี้ไง
มันโอเคเออ
นี่ นี่ ตะแกรง
อันนี้เป็นแบบสั้น
ใช่
ได้สี่อัน
แบบแบบ ได้สี่อัน
แบบยาวได้กี่อันนะ
แบบยาวได้สองอัน
ได้สอง
นี่แบบยาวได้สองอัน เอาใส่
นี่ไปเลยอุ้ย
ใส่ตรงนี้ ให้ แอน
ต่อไปใส่
แล้วก็ใส่ด้านบน
ล็อกล็อกลงมา ใส่ลงมาล็อก
อัน
ตรงข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้นะ
สองอัน
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่หนีบ ทำแบบนี้ให้หมดชิ้นเลย
อ้าวใส่ นี้
เอาให้ตรงร่องข้างบน
นี่
เสร็จแล้ว
โอเคตอนนี้ ราวตากผ้าและราวเก็บผ้าของเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลยหากใครคิด หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ